โอ้ย ต้นบักนาวข่อยสิตายเด้นี่พี่น้อง ข่อยฮู้เพราะว่า มันเหี่ยวแล้วใบมันลวกเพราะว่าปลวกเจาะมันจ้ะ ปลวกเจาะกิ่งมัน นี่จ้ะปลวกเจาะกิ่งมันนี่ข่อยฮู้อยู่ว่ามันสิตาย ต้นบักนาวข่อย บาดนี้พี่น้องจ้า เบิ่งแหน่ โอ้ยตะเลโตนสาดเนาะเอามาเบิ่งเถอะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะแล้วเวียกจากกัน วัดแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ บาดนี้ก็ บายบายค่อยๆวิไลอัน ว่าสิมาเก็บบักนาวเพราะว่าวิไลเลี้ยวมา อันนั้นเลี้ยวมาแล้วเห็นใบบักนาวมันหล่นแล้วมันเหี่ยว ปวกเจาะมันค่ะพี่น้องค่ะครั้งที่แล้ววิไลตัดออกไปนั่นคือตัดออกไปได้กิ่งแล้วปวกเจาะบาดนี้ พ่อแมวตาย วิไลฮู้อยู่จ้าว่ามันจั่งใดจั่งตายเพราะว่าเฮียนข้างๆฝั่งทางพี่เพิ่นมักเบียมัน มันเป็นแมวแบบแมวบ่มีเจ้าของเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นมักเบียมัน มันกินมาแล้วมันหนมันก็มาตายตรงนี้สงสัยมันสิตายมานำกำแพงแล้วมันตกลงมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บาดวิไลเอาอันแมวเอาหยังไปฝังแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะวิไลเอาแมวเอาหยังไปฝังแล้วเรียบร้อยวิไลก็เลยสิมาเก็บบักนาวพี่น้องบักนาวอัน สิพาพี่น้องไปเบิ่งมาพี่น้องมันอันปวกมันเจาะพี่น้องปวกมันเจาะ นี่จ้ะพี่น้องจ้าใบมันเหี่ยวมันนั่นหมดแล้วเบิ่ง <laughs> ลมมาแห้งๆว่างั้น ลมมาบักแห้งมันเหี่ยวมันตกมันหล่นเนาะพี่น้องค่ะพุ่น มันหล่นเต็มเพราะว่า อันสิลมมาวังสวยๆนั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นลมเป็นฟ้าเป็นฝน ลมมาแห้งพุ่นน่ะบักนาวเต็ม มาเนียน นี่จะห้อยวิไลตัดไปงวดก่อนเนาะพี่น้องจ้าวิไลตัดออกไปวิไลแค่ว่ามันจะเป็นกิ่งเดียวเนาะ มานี่ มันเป็นเมิดค่ะพี่น้องค่ะ มันปวกเจาะนี่จ้ะ ปวกเจาะต้นมัน แต่ปวกตะกี้มันอยู่ตรงเสาไฟตรงนั้นเนาะมันก็มาขึ้นนี่วิไลเอาน้ำฉีดออกจากนั้นมันมาขึ้นนี่พี่น้องจ้าปวกเจาะขึ้นนี่เสียดายต้นบักนาวต้นบักนาวต้นนี้ก็ตั้งแต่วิไลซื้อเฮียนนี่เนาะซื้อเฮียนนี่ละ ปีแรกเลยพี่น้องค่ะวิไลปลูกตั้งแต่ปีแรกที่มาอยู่เลยจ้ะเป็นบักนาวบ้านเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเป็นบักนาวเม็ดที่มันเกิดเองวิไลก็เอามาใส่ไว้ โอ้ยเสียดายจ้ะพี่น้องแต่วันนี้นี่เห็นอยู่ เห็นต้นหนึ่งมันเกิดขึ้นมาเองวิไลถนอมไว้นี่วิไลบอกก็จะว่าผู้ใดมาอย่ามาลกเอาเด้อจ้าว่าซั่น <laughs> นี่ต้นหนึ่งสิถนอมเอาไว้ให้มันใหญ่ ต้นนี้ตายก็สิต้นนี้ใหญ่ต้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่มันเกิดเองค่ะ มันเกิดเองแล้ววิไลไปโซนมาตรงฝั่งทางพุ่นละที่วิไลปลูกผัก แล้วมันเหน็บไว้เบิ่ง พี่น้องคะ บ่ว่าชีวิตอีหยังเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าชีวิตสัตว์แต่ละอย่าง ผู้ที่เอาแมวเอาหมามาเลี้ยงผู้ที่เอา คือเอาชีวิตอีกชีวิตหนึ่งมาเลี้ยงเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันพระเนาะพี่น้องค่ะผู้ที่เฮ็ดนะเป็นหยังจังเฮ็ดได้เนาะเป็นหยังจังใจบาปแท้เป็นหยังจังเฮ็ดได้ลงคอ บ่ว่าสัตว์แต่ละชนิดเขาก็ฮักชีวิตของเขาคือกันวิไลเป็นคนหนึ่งที่เคยอยากเลี้ยงหมาพี่น้องค่ะแต่ว่าวิไลเลี้ยงหมาบ่ได้ ครั้งแรกตอนวิไลน้อยๆวิไลเคยเอาหมาน้อยมาเลี้ยง เอามากับพี่สาวตอนย้ายมาอยู่บ้านนี้ใหม่ๆ ตอนอยู่เฮียนหลังพุ่นเนาะอยู่เฮียนยายพุ่นอยู่เฮียน ก่อนจะไปเก็บบักนาวก่อนสิตัดต้นบักนาวจริงขอเว้าเมามอยก่อนเด้อพี่น้องค่ะ ตอนวิไลน้อยๆวิไลเคยเอาหมามาเลี้ยง ครั้งแรกในชีวิตที่เอาหมามาเลี้ยงพี่น้องค่ะวิไลเอาหมามาเลี้ยงตอนนั้นมันน้อยๆมันออกมามันก็นั่นย่างเตาะแตะเตาะแตะมื่นตาแล้วเนาะ เลี้ยงได้อยู่จักเดือนเลี้ยงได้อยู่3 เดือนพี่น้องหมาตาย <laughs> อยู่ซื่อๆจำได้หรือว่ามันอยู่ซื่อๆมันก็ตาย มันเป็นหยังบุจำตอนนั้นจำบ่ได้ ว่าบ้านนี้ครั้งแรกตายตอนน้อยๆตอนวิไลประมาณป.3เนาะวิไลเอาหมามาเลี้ยงตอนน้อยๆวิไลก็บ่เลี้ยงอีกเลยบ่เลี้ยงหยังอีกเลยพี่น้องค่ะคือความหมายบ่เลี้ยงที่แนวที่สิว่าเฮาเอาชีวิตเขามาดูแลจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเฮาเอาชีวิตเขามาดูแลแล้วเฮาดูแลบ่ได้แต่ว่า พอวิไล อยู่ปทุมอยู่นั้นวิไลเลี้ยงปลาอยู่ค่ะวิไลเลี้ยงปลาทองเลี้ยงปลาหยังนี่รอดตายอยู่ค่ะ <laughs> รอดตายบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังวิไลก็เลี้ยงเพราะว่าวิไลมักเลี้ยงปลาเนาะซุมื้อนี้ก็มีค่ะตะกี้วิไลมีตู้ปลาบัดนี้ พอวิไลบ่ค่อยได้อยู่บ่มีคนน่ะคอยดูแลเนาะบ่มีคนได้เพราะว่ามันต้องเสียบมาก็ดูอ่ะมันต้องล้างตู้ล้างหยังให้ ก็เลยเซาก็เลยเอาตู้ไปไว้เรือนน้องสาวตะกี้เขาเอาไปใส่ของหยังเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ว่าอยู่หน้าบ้านก็มีพวกปลานกยูงปลาหยังนี่เป็นปลาธรรมดาจริงๆอ่ะอยากกลับมาเลี้ยงปลาทองอีกแล้วค่ะพี่น้องเพราะวิไลมักเลี้ยงปลาเนาะ แต่สำหรับว่าเป็นนั่นก็ครั้งที่สองอีกที่วิไลเอาหมามาเลี้ยงก็คือฮู้จักกับพ่อใหญ่ได้ประมาณปีหรือ2 ปีนี่ล่ะบัดนี้หมาอันใหญ่ที่อยู่หันมันออกลูกแต่มันเป็นหมาพันธุ์ใหญ่เนาะ วิไลเอามาสองตัวตัวหนึ่งลูกชายเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านเมียตัวหนึ่งวิไลเลี้ยงอยู่นี่พี่น้องคะ อยู่นำวิไลได้3 อาทิตย์ ไข่มันไข่ มันไข่ตาย มาไข่มันก็บ่กินหยังมันค้างแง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 ง อันสมมุติว่ามันไข่มันบ่มีมันไปหากินหญ้าแหมพี่น้องเพราะมันก็ไปกัดหญ้าย่องแยงย่องแยงไปเถอะเอายาหยังให้มันกินเอาหยังให้มันแต่ไปหาหมอไปมันตาย วิไลเลยบ่เลี้ยงหยังอีกเลย เลย บ้านนี้ มาเห็นเพิ่นกันบาอันบาว่าซั่น <laughs> มาเห็นเพิ่นเบียแมวเนาะพี่น้องค่ะคือได้จังใดเฮ็ดได้จังใดไปทำมันได้จังใดเนาะมันเป็นแมวจรจัดพี่น้องเพราะว่าถัดจากเฮียนวิไลไปอีกหลังนึงมันสิเป็นเฮียนที่เพิ่นมักเบียแมวเบียหมานั่นล่ะแต่ว่าเยื้องๆไปหม่องเฮียนที่วิไลไปเฮ็ดแนวสังฆทานนะคะเพิ่นตะกี้มันเป็นเฮียน เพิ่นบ่มีคนอยู่เนาะ เพิ่นเฮียนเพิ่นแบบผัวเพิ่นตายแล้วเพิ่นเป็นคนบ้านทางอื่นผัวเพิ่นคนทางนี้แต่ผัวเพิ่นตายแล้วเพิ่นก็เลยไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการบัดนี้เพิ่นบ่มาอยู่แหมค่ะพี่น้องคะแต่ว่าที่ก็ยังเป็นของเพิ่นเป็นของลูกของเต้าเพิ่นลูกเต้าเพิ่นก็บ่มาอยู่เพิ่นก็ปล่อยเอาไว้ปล่อยเอาไว้แล้วบัดนี้มันก็แมวมันก็ไปอยู่มันก็ออกลูกออกเต้า อัน ก็แปลว่าแมวที่มันมาอยู่กับคนเลี้ยงไว้ล่ะพี่น้องค่ะคนเลี้ยงไว้แล้วเลี้ยงไว้แล้วบ่เบิ่งบ่แยงมันบ่เอามันบัดนี้มันก็ออกมันก็มาอยู่จั่งซี้อยู่ออกมาแล้วมาอยู่แล้วก็มามีลูกมีเต้าออกลูกออกเต้ามามันก็ไปอยู่แต่ตรงนั้นบ้านมันก็หลายพี่น้องหลายหลายแล่นอยู่นี่แต่วิไลยามวิไลเฮ็ดอันแนวอยู่แนวกินเฮ็ดหัวผงหัวปลาวิไลก็เอามาเทเอามาวางไว้ตรงนี้ให้มันได้กินมันมากินก็กินมันบ่กินก็แล้วไปเนาะค่ะพี่น้องวิไลบ่ได้รำคาญแต่ว่ายามกลางคืนมันร้อง เงาเงาเงาวิไลเอิ้นแต่ว่าผู้ใดมาเอิ้นกูยองยองยอง <laughs> บางเที่ยก็ <laughs> พี่น้องคะบางเที่ยก็คือเสียงเด็กน้อยอยู่เงาเงา <laughs> นอนผู้เดียวก็ตื่นคือกัน <laughs> แต่ว่าฮู้อยู่ว่าเป็นเสียงแมวพี่น้องคะก็ฮู้อยู่ว่าเป็นเสียงแมวก็บ่ค่อยย้านดอกมันเป็นเรื่องปกติบางเที่ยเงาเงาบางเที่ยก็คือเงาเงา <laughs> คือมันเอิ้นยองยองยองนี่ <laughs> ว่าแต่ผู้ใดมาเอิ้นชื่อเจ้าของ <laughs> มีกับพี่น้องคะบางทีมันไต่นำกำแพงกลางค่ำกลางคืนเพราะว่าวิไลบ่ได้ใส่ใจดอกมันเป็นชีวิตไผชีวิตมันมันก็คือเนาะมันก็เป็นสิ่งที่ว่ามันหลีกเลี่ยงบ่ได้ถ้าเขามาวนมาเวียนเขาก็คือมาคือมันก็คือหมาแหละค่ะเป็นคือหมาบ่มีเจ้าของแต่ว่านำบ้านนอกนี่มันบ่มีดอกค่ะที่หมาบ่มีเจ้าของหมามันต้องมีเจ้าของมันบ่คือในเมืองเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันบ่มีหมาจรจัดนำบ้านนอกมันก็เลี้ยงเรือนไผเรือนมันอันนี้แมวอันนี้มันเป็นแมวที่แบบว่ามันเป็นแมวจรจัดมันบ่มีเรือนมันบ่มีเจ้าของคือมันมีเจ้าของนี่แหละค่ะพี่น้องแต่เจ้าของตอนรักก็รักมากเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละเขาว่าอันยามฮักก็ฮักฮักผู้ใดเอาหมามาเลี้ยงเอาแมวมาเลี้ยงตอนฮักตอนมันงามก็ฮักมันดอกค่ะฮักหอมเลียปากเลียคางเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าตอนสั่นมันบ่งามแล้วก็ทิ่มมันไปทั่วจังซี่แหมค่ะเนาะ อันถ้าบ่อยากดูแลเขาก็อย่าเอาเขามาเลี้ยงเถอะเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยเว้าไปยาวๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอเฮ็ดเวียกก่อนขอไปเก็บบักนาวก่อน <laughs> ตัดต้นบักนาวก่อนเนาะพี่น้องค่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก่อนเพราะว่า ต้นบักนาวแห้ง ต้นบักนาวอันสิบ่ได้เก็บกินแล้วพอดีมันหมดรุ่นพอดีหน่วยน้อยๆมันแตกออกหลายหลายพี่น้องค่ะแต่ว่ามันเหี่ยวหมดเพราะว่าอันนั้นปวกเจาะกันนั้นมันไปพี่น้องค่ะมาเฮ็ดเวียกนำกันไปตัดต้นบักนาวก่อน บักนาว คู่ถังหนึ่งพี่น้องคะ เสียดาย หน่วยนี่น้อยเต็มอยู่จ้ะพี่น้อง หน่วยนี่น้อยส่ำนิ้วก้อยนี่ แต่ว่า พุ้นน่ะ หน่วยนี่น้อยแน่ๆ เต็มอยู่ รุ่นใหม่ อันนี้จ้ะพี่น้อง หน่วยนี่แน่ๆ น้อยๆ หน่วยนี่น้อยส่ำนี่ เต็มอยู่ รุ่นใหม่ที่มันเกิดมาพี่น้องคะ แต่ว่าปลวกเจาะ ปลวกเจาะกิ่งมันก่อนนี่ หน่วยน้อยๆ ส่ำนิ้วก้อยนี่ <laughs> หน่วยน้อยๆ ส่ำนิ้วก้อยนี่พี่น้อง เต็มอยู่ เฮ้ย เสียดายคือกัน สองกิ่งใหญ่ๆ ต้นบักนาวนี่ตั้งแต่วิไลย้ายมาอยู่เฮือนหลังนี้แหละ พอย้ายมาอยู่ปุ๊บวิไลก็เอามาปลูก ปลูกเอาไว้เลยค่ะพี่น้อง วิไลปลูกหลายปี 3 ปี 4 ปีจั่งได้กินหน่วย เพราะว่าหยัง เพราะวิไลตัดกิ่งดุ ตัดกิ่งให้มันแตก ให้มันเป็นพุ่ม บ่ให้มันสูง มันก็เป็นพุ่ม เป็นพุ่มออก พอมันสินั่นวิไลก็ตัด ตัด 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 พอนั้น พอหยุดตัดมันก็ติดหน่วย ฮ้อนพี่น้องคะ คู่ถังหนึ่ง อันนั้นเก่าๆ ที่มันหล่นที่มันเหี่ยกะในตู้เย็นก็หลาย แต่ว่าวิไลเอาให้ป้าผู้อันไปเฮ็ดข้าวต้มนำกันมื้อนั้น โอ้ เหี่ยแตก <laughs> อันเฮ็ดข้าวต้มนำกันมื้อนั้นให้เพิ่น เอาให้ลูกเขยเพิ่นเอาลงกรุงเทพฯ ไป กิ่งมันก็สิถิ่มไว้นี่แหละค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเดี๋ยวให้น้องเขยเอาไป ให้มันอันใบมันหล่นให้หมดแล้วก็ยามเขาออกไปนาให้เขาเอาไปสุมอยู่นา ให้เขาออกไปนา ปกติถ้ากิ่งเล็กกิ่งน้อยวิไลก็สิตัดถิ่มไว้ใต้ต้นมันล่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันกิ่งใหญ่ ตัดไปมันก็สิหกไปซื่อๆ ให้เขาเอาใส่รถพ่วงออกไปนา แต่เบิ่งเขาสิถามว่าตัดออกเฮ็ดหยัง <laughs> บ่ตัดก็ บ่ตัดเดี๋ยวมันก็เหี่ยว มันเหี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง มันเหี่ยวใบ มันเหี่ยวใบ ใบมันนั่นหมดแล้ว นี่ล่ะ คือการปลูกต้นไม้ คือการเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงอีหยังคือกัน เฮาเลี้ยงหมา เฮาก็ฮักหมา เฮาเลี้ยงแมว เฮาก็ฮักแมว เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาบ่ฮัก เฮาอย่าไปเลี้ยง ถ้าเฮาดูแลเขาบ่ได้ เฮาอย่าไปเลี้ยง ก็คืออันนี้ล่ะ วิไลปลูกมา วิไลก็ฮัก วิไลก็เสียดายเนาะค่ะ เสียดาย แต่ก็ว่าก็จำใจ อันนี้คือของวิไลนี่ วิไลบ่ได้ตัดถิ่ม เพราะว่านั่น เพราะว่ามันหก แต่วิไลจับ วิไลตัด เพราะว่าลาวหมดอายุของลาวแล้ว อันจั่งผู้อันไปเบียหมาเบียแมวแม่นเนาะพี่น้อง จักก็เฮ็ดได้จั่งใด จักใจ จักเอาอิหยังเฮ็ดใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสิ่งใดเขาก็ฮักชีวิตเขาคือกัน แต่อันนี้ชีวิตเขาจบแล้ว <laughs> ชีวิตเขาจบแล้วพี่น้องคะ คือเขาตายแล้ว เขาหมดอายุขัยแล้ว กิ่งของเขานะคะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ยาวไปแล้วค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดเวียกกันยังฮ้อน พี่ไปหาอาบน้ำแล้ว ฮ้อนหลาย เหงื่อแตกพลั่กๆ อยู่พี่น้องคะ ขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะ สิเป็นกำลังใจให้วิไลนะคะพี่น้องคะ มา ผู้ใดอยากได้บักนาว มาเอาบักนาวคู่ถังหนึ่งนี่ค่ะ พ้อกันใหม่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ